เอาละครับนะทุกคนก็วันนี้นะครับก็ก็จะมาก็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 เออวันนี้ก็จะมาวันนี้ก็จะมาแบบแจกการแต่งตัวไฮไลท์สายฟรีนะครับ ก็เอาไปแบบปรับประยุกต์ปรับแต่งเองก็ได้นะครับผมนะ นี่วันนี้ก็เป็นผู้ชายก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ ผมผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยมากนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนไปลงวันเสาร์อาทิตย์แทนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ติดเรียนนะครับ ก็เรียนเรียนเรียนนะฮะเออใช่ติดติดเรียนนะครับ ก็อาจจะลงอาจจะมีลงวันจันทร์กับวันพุธนะครับ ไม่ก็ลงวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ผมก็อาจจะพิจารณาดูอีกทีนะครับ ผมนะก็แล้วแต่ความว่างแล้วก็การบ้านของผมนะครับ ก็เยอะหรือไม่เยอะนะครับ ก็มาดูเสื้อแรกกันเลย เสื้อแรกนะครับ ก็เอาหน้ากากก่อนนะครับ หน้ากากนี้ครับ ผมได้มาฟรีนะครับนี่อันแรกเลย มาส่วนตานะครับ จะเอาอะไรก็ได้ครับ อันนี้ตาแดงเหมือนกันนะฟรีครับ อันต่อมานะครับ เอ้ยอย่าเพิ่งเชิญมา จะเอาเป็นเสื้อแรงก็ได้นะครับ นี่ นี่ครับ เสื้อแรงอันต่อมานะครับ สายฟรีนี่เลยครับ เอากางเกงอะไรดี กางเกงดำนี่ครับผมนะ นี่เท่ กางเกงดำนี้นะครับ ก็ไปหาแลกได้นะครับ ตรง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 ที่แลกไอเทมนะครับ แล้วเลือกมาตรงเหรียญเอ้ยตรงไหนวะ โทเค็น เอฟ เอฟ นะครับ ก็นี่เลยลองเลื่อนหาดูมันก็จะมีกางเกงดำอันนี้นะครับผม มาใจเย็น มาครับ อันต่อไปนะครับรองเท้า เป็นรองเท้าลงของผมเลือกจะเป็นรองเท้าแตะนะครับ อันนี้เป็นแตะฟรีนะครับ เป็นแตะสงกรานต์รองเท้าแตะสงกรานต์นะครับ ผมนะ หรือว่าจะเอารองเท้าต่างๆ เอารองเท้าอื่นๆก็ได้นะครับ ที่ทุกคนชอบเนาะ นี่มีรองเท้าทองคำนี่ฮะ ส่วนทรงผมนะครับ เป็นทรงผม ทรงผมแรงแดงนะครับ นี่แบบแค่นี้ก็แบบดูดูที่แล้วอ่ะ อืม นี่นะอุ้ย เป็นทรงผมแรงแดงนะครับ ก็สามารถแลกได้ตรงโทโทเค็นแรงนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ก็ ก็ค่อนข้างเท่เลยนะสำหรับทรงผมนี้ เป็นทรงผมหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่รวมๆแล้ว ก็เท่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดที่สองกันเลยครับ นี่นะครับ มาชุดที่สองนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ ก็ทรงผม ทรงผมทองคำนะครับ แล้วก็ตาแดงนะครับ มันเป็นเซตเดียวกันนะทรงผมทองคำกับตาแดง มันเป็นเซตเนี้ย เอาคริสตัลไปแลกได้นะครับ ทรงผม ใจเย็น ทรงผมแป๊บนะฮะ เดี๋ยวขอเอากลับก่อน เป็นทรงผม ทรงผมทองนะครับ แล้วก็หน้ากากนะครับ แล้วแต่คนดูเลยนะครับ คนจะเอาหน้ากากขาวเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีนะครับ แบบเล่นเก่งๆนะครับ ก็ไปขึ้นแรงแดงแล้วก็เอาโทเค็นแรงนะครับ มาแลกอันนี้ก็ได้นะครับ ก็เท่เหมือนกันนะครับผมนะ ก็ส่วนของผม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 ก็ขึ้นแล้วผมก็อยากแลกนะครับ แต่โทเค็นผมไม่พอนะครับ มาอันต่อมานะครับ เป็นทางด้านของเสื้อนะครับผม เสื้อ เอาเป็นเสื้ออ่าเสื้อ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 นักโทษสีส้มนะครับ นี่ต่อมาครับกางเกงครับเอาเป็นกางเกงกางเกงวันคริสต์มาสนะครับ ที่เขาแจก ตอนวันคริสต์มาสที่แล้ว แล้วก็รองเท้า รองเท้าอะไรก็ได้ครับ อันนี้ก็รองเท้าฟรีเหมือนกันนะครับ นี่ไปทำกิจกรรมมาเอารองเท้าขาวก็ได้ครับ นี่แค่นี้ก็เท่แล้วฮะทุกคน หน้ากากนะฮะ เอาอะไรก็ได้ที่ผมพูดไป เอาอ่าไม่เลือกแล้วกันนะ ประมาณนี้นี่ก็เท่เลย นี่ แล้วก็มาดูชุดต่อไปกันเลย นะครับทุกคนชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สาม ทรงผมนะครับ ก็จะผมก็จะเอาเป็น บี ที เอส นะครับ อันนี้ผมสุ่มได้นะดวงดีแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามา อันต่อไปนะครับ ก็เป็นหน้ากาก บี ที เอส นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตาผมก็แล้วแล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ทุกคนมีเลยนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเสื้อ อยู่ไหนวะ เสื้อเคนี่เสื้อเค แล้วก็กางเกงกางเกงเวนอม แล้วก็เป็นทางด้านของรองเท้า รองเท้าสีดำ มีไหมเอ่ย รองเท้าประมาณสีดำอ่ะ อันไหนก็ได้นะเอารองเท้าเวนอมก็ได้ เอาใส่ใส่รองเท้าแตะไปดีกว่า <laughs> มันมีถุงเท้าอยู่แล้วไง นี่ เอามาเอารองเท้าสีขาวก็ได้นะพอเข้าอยู่ นี่ที่ใช่ไหมแบบนึกว่าสายเติมนะครับเสื้อเคนี้ก็เสื้อฟรีนะครับผมนะ ก็บอกเลยว่าโคตรเท่ มามามาเรามาดูชุดต่อไปกันเลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของทรงผมสีทองครับอันนี้ผมสุ่มได้มานะครับหรือจะเป็นทรงผมนี้ก็ได้นะครับที่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเอาทรงผมโกลรอยัลดีกว่ามันดู แบบแม่นมากกว่านะครับหน้ากากต่อไปครับก็เหมือนเดิมครับจะเอาหน้ากากแดงๆก็ได้นะเพราะว่า มันเท่ได้ทุกสถานการณ์นะครับหน้ากากเนี่ยนะครับ ผมเอาหน้ากากขาวนะครับหรือว่าหรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเอาจริงๆ ส่วนเสื้อนะครับก็เอาเป็นเสื้อ เสื้อขาวเนคไทเป็นเสื้อเสื้อสูทไม่ใช่ดิ เสื้อ เสื้ออะไรวะเสื้อเซตเบดบอยเอออ่านผิดปะนี่ตกไทยเจริญนะส่วนกางเกงนะครับกางเกงต่อไป กางเกงปีกนกเอาพูดเล่นนะครับเป็นทางด้านของ กางเกงกางเกงนี้กางเกงนี้เลยนะครับเป็นกางเกงน้ำเงินนะครับก็ไปสุ่มเอากันละกันไปสุ่มเอาละกันนะครับผมนะ ก็แล้วก็รองเท้าครับเหมือนเดิมครับรองเท้าขาวครับเข้าทุกสถานการณ์นี่เป็นไงสายฟรีนึกว่าสายเติมทุกคน ดูดิ มามาเรามาดูอันสุดท้ายเลยนะครับ ชุดแถมนะครับเป็นชุดที่เป็นสายฟรีแต่มีราคาแพงมากๆเลยนะครับทุกคน เป็นเซ็ต เออ เอ๊ะผมหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับนี่ก็แปะโอเคนี่เป็นไงทุกคนเห็นไหมหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะทุกคนนี่สายฟรีมีของหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชร นี่ใส่ใส่ใส่เลย เอซุสเอซุส อันนี้เป็นเสื้อแถมนะอุ้ย เป็นเสื้อแถมนะครับทุกคน นี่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  เอซุส นี่ เซตหกเก้าเก้าทุกคน นี่เอาทรงผมอะไรก็ได้ นี่เซตหกเก้าเก้า หกเก้าเก้าเพชรทุกคนสายฟรีมีหกเก้าเก้าเพชร โคตรเท่ <laughs> อันนี้ G G G M หิวตังหรือเปล่าครับ <laughs> นี่โคตรเท่ทุกคน สายฟรีหกเก้าเก้าเพชร สายฟรีมีของแบบ มีของหกเก้าเก้าเพชรอะทุกคน เหลือจะเชื่อ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะผมว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแบบอยากเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นผู้หญิงเนาะแบบผู้หญิงแบบสายไฮไลท์ของผู้หญิงนะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย ผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็บ๊ายบายครับ